ด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล ได้จัดการแถลงข่าวการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งครั้งที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2556 ชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความร่วมมือกันของคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคม 2556 ณ สวนสาธารณะโผนกิ่งเพชร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มีการจัดงานนอกสถานศึกษา และได้รับความสนับสนุนจากเทศบาลเมืองหัวหิน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี บริษัทมีเดียวันดีจำกัด โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยภายในงานนอกจากจะมีการแถลงข่าวแล้ว ยังได้นำผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลจากเวทีประกวดครั้งที่แล้ว มาขับร้องโชว์พลังในงานนี้ด้วยครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน
สำหรับในการจัดงานโครงการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะเพลงไทยลูกทุ่งนะฮะในปีนี้ก็ดำเนินการมาเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะฮะซึ่งในปีนี้ก็ได้ออกมาจัดดำเนินการในภายนอกมหาวิทยาลัยซึ่งใน4ครั้งที่ผ่านมาเราทำในมหาวิทยาลัยนะฮะเราก็สะสมประสบการณ์มาพอสมควรแล้ว ปีนี้ก็เป็นปีที่มหาวิทยาลัยอยากจะร่วมกับชุมชนก็เลยมาร่วมกับเทศบาล แล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดอีก2จากทั้งเพชรบุรีทั้งประจวบคีรีขันธ์นำมาจัดภายนอกนะฮะ
ซึ่งคณะกรรมการแต่ละท่านเนี่ยเราเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาจากรายการชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็รายการชิงช้าสวรรค์ที่เป็นคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ คือกรรมการจะเป็นภายนอกทั้งหมดนะครับในวันประกวดจริง แล้วก็เป็นศิลปินดาราลูกทุ่งนะครับ
เธอเป็นคนดี ที่มีเจ้าของ หลังจากแอบมอง นานเข้าก็อดไม่ไหว ก็เลยตกหลุมรักเธอ เมื่อเราต่างเพอชิดไกล เป็นผู้หญิงต้องรักผู้ชาย ฉันก็เลยต้องรักเธอ